ณสองร้อยกว่าปี
ฮะ
จากการบอกเล่าของอาจารย์เขียนชูแก้ว
ไปได้หลายคลิปนี้
และอาจารย์นฤมลพระหะละ
อ๋ออ๋อใกล้คลิปนี้อ๋อ
สรุปได้ว่า ในอดีตมีตำนานเล่าขานถึงที่มาของชื่อหมู่บ้านในละแวกนี้ ว่าครั้งหนึ่ง มีทหารองครักษ์
เอเอเอ
ของเจ้าเมืองนคร
อย่าไปย่านแล้วก็ไหวใส่เลี่ยนนะพอใส่ไปย่านเดี๋ยวเวลาแป้นเลี่ยนมันนักจ้างก็เราได้นี่เดี๋ยวแป้นโจแต่เดี๋ยวตรงนี้
ชื่อขุนราม ได้มีความสัมพันธ์ กับนางสนมจนตั้งท้อง ขุนราม
แต่เดี๋ยวต้องบอกปัญหาไม่ใช่
เลยนำนางสนม หนีออกจากเมืองนครไปยังเมืองพัทลุง
ไปหนังถ้าไปหนังแต่เดี๋ยวอ๋อมาไปนั่งเครื่องเออ
และได้พบกับนายเดช
นั่งเครื่องจ้ะอ๋อก็ไม่อยากนั่งเครื่องไม่อยาก
สองคน ได้ตกลงเป็นเพื่อนเกลอกัน
ฮะ
และหลังจากนั้น
ไอ้กูร้อยอันกันดิ
ขุนราม
ป่าตายแดนดิ
ได้ลานายเดชเพื่อเดินทางไปเมืองพัทลุง และจุดที่ได้ลาจากกันปัจจุบัน ชื่อบ้านลาใหม่
นักกีฬาอนุบาลอย่าไปนะ
ปัจจุบัน
หน้ากันตายหลาย
ตั้งอยู่ในตำบลวังอ่าง
ไอ้โกแก๊สขึ้นมาเยอะวันนี้ว่า
ซึ่งบ้านลาใหม่ มาจากคำว่าลามิตรไมตรี
โกแก๊สขึ้นมาเยอะที่ย่ายนี่มันเลยมา
และเจ้าเมืองนคร
มา ขึ้นมาเต้นแบบนี้มาเร็ว
ได้ตามขุนรามไปพบในสภาพที่ขุนรามหมดเรี่ยวแรง
มาจ้ะ
อยู่ในสภาพทั้งเดินทั้งคลาน
ไอ้มันขึ้นมาเยอะแบบนี้
ปัจจุบันชื่อบ้านเดินคลาน
เอามาไม่เอาไม่เอาป่านอกมาเตี้ยหน่อยไงไปป่านอกมาจ้ะจ้ะ
ต่อจากนั้นขุนราม ถูกทหารเจ้าเมืองนครจับได้
ครับอันนี้ก็ปักใต้เรานะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าทุกชุดนี่สุดยอดจริงๆนะครับของ ระบำสี่ภาคของวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงนะครับ ชุดการแสดงนี้นะครับท่านปลัดวิทยาชุประดิษฐ์นะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขันนะครับจัดให้เต็มๆเลยนะครับวันนี้เห็นแล้วสวยงามจริงๆนะครับท่านปลัดวิทยาเป็นคนประสานนะครับไปยังวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดพัทลุงนะครับ
ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านปลัดวิทยาเป็นอย่างสูงนะครับ อย่างไรเสียถ้าหากว่าทุ่งใหญ่จัดกิจกรรมอย่างนี้ก็น่าจะเชิญให้ทุ่งใหญ่บ้าง
ดูนะครับ ดูน้องๆแล้วครับเข้าไปหมดเลยนะครับ นิ่มนวลไปหมดเลยนะครับ
ครับถ้าเราดูการแสดงของน้องๆแล้วจะเห็นว่าเขามีความสุขนะครับสีหน้าท่าทางนี่ก็มีความสุขก็ภูมิใจเสนอนะครับในศิลปวัฒนธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่อยู่คู่ประเทศไทยของเรานะครับ
จริงการรำมโนรานะครับเป็นของภาคใต้เรานะครับ
เอาละครับเปลี่ยนกลับไปนะครับ
โอ้สวยงามจริงๆนะครับ
ครับครับสลับต่อไปนะครับเป็นภาคอีสานนะครับ
ภาคอีสานนี่เป็นบ้านของอาจารย์ปริศรานะครับปลัดสงครามนะครับ
อ๋อไม่ไม่ใช่บ้านคุณณรงค์ครับ <laughs> โปรดสังเกตดูปริศรานะครับตอนนี้ขึ้นตั้งมือตั้งตัวเลยครับ
ตอนนี้อาจารย์ปริศรานั่งไม่ติดนะครับรำไปด้วยนะครับ
ก็ทั้งสี่ภาคนี้ทางภาคภาคของอาจารย์ปริศรานี่ประหยัดที่สุดนะครับค่าใช้จ่าย การแต่งกายแบบชุดประหยัดนะครับนี่ก็คือเข้ายุคเศรษฐกิจพอดีเลยครับครับ ครับใส่เสื้อที่พ่อแม่ให้มาแต่กำเนิดครับ
เน้นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ครับผม
จุดนี้นะครับน้องปิณชาตินวลพลนะครับนักวิชาการ ของอบตเกาะขันของพวกเรานะครับก็ตั้งใจมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลเกาะขันทุกท่านนะครับ โอ้โหรำและสวยจริงๆนะครับ
จริงๆถ้ารำเกี้ยวแบบนั้นน่าเชิญคุณณรงค์ไปด้วย
<laughs> อ่านะครับ ท่านนายกอุดมใจภักดีนะครับวันนี้บอกว่าจัดเต็มเลยครับปีนี้นะครับให้ยิ่งใหญ่อลังการล้านแปดเลยนะครับ
ก็อย่างไรก็ตามนะครับต้องขอบพระคุณทางวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดพัทลุงนะครับและก็ขอบพระคุณทางท่านนายกวิสุทธิ์ นะครับธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของ กิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถโมบายนะครับไม่ว่าจะเป็นของ ทางด้านพารามอเตอร์ซึ่งเป็นเครื่องร่อนก็ ถือว่าเป็นของดีจากพัทลุงเกือบทั้งสิ้นนะครับในพิธีเปิดวันนี้เรานำมาเพื่อให้พี่น้องเกาะขันของพวกเราได้ชม สิ่งที่ดีๆนะครับที่มีคุณภาพนะครับ
ก็ถือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนะครับภายใต้การนำของท่านวิสุทธิ์ธรรมเพชรนะครับก็ มาร่วมด้วยช่วยกันกับองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขันของพวกเรานะครับวันนี้นะครับ สวยจริงๆนะครับ
แต่ละภาคนะครับจะกลมกลืนกันหมดนะครับ ช่วงจังหวะจากโคนในการรำทั้งหมดนี่กลมกลืนกันหมดนะครับถือว่าจัดได้อย่างดีมากนะครับก็ต้องขอชื่นชมลูกๆนักศึกษานะครับวิทยาลัยนาฏศิลป์ทุกคนนะครับขอบพระคุณทางอาจารย์วิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับที่ได้ความอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อมาด้วย
ตอนนี้กำลังรวมนะครับ นี่แหละครับ การรวมสี่ภาคนะครับของประเทศไทยเรานะครับเพราะนั้น หมายถึงความกลมเกลียวนะครับของคนทั้งประเทศนะครับ วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขันนะครับท่านปลัดวิทยาจุมดิตนะครับท่านได้ประสานไปยังวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดพัทลุงนะครับมาแสดงวันนี้ครับ
ครับเยี่ยมครับเยี่ยมขอเสียงปรบมือดังๆครับโอ้โหขอบพระคุณอย่างสูง
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สู่มาตุภูมิ ท่านพ่อเมืองมานะครับ
พ่อเมืองเราพ่อเมืองมาเจ้าคนทีต้องจัดของใหญ่ให้นะครับ
ครับ จัดเต็มเลยครับปีนี้องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขันนะครับ
หลังจากนี้ก็ยังมีพารามอเตอร์ด้วยนะครับ มีเครื่องร่อนด้วยตัวใหญ่จริงๆครับ เราอยู่ใกล้พัทลุงเราก็พึ่งพัทลุงเป็นหลักครับ
วิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงนะครับก็เป็นสถาบันการศึกษาสถาบันหนึ่งนะครับที่ได้รับการยอมรับว่ามีประสิทธิภาพนะครับ ของสถาบันสถาบันพัฒนาศิลป์นะครับมีประสิทธิภาพและมีคุณภาพนะครับ ที่ตาบ้านเราเรียกว่าจัดแบบลูกหมูครอกเดียวเลยครับตัวเท่ากันหมดเลยนะครับแต่ละชุด ดูแล้วสวยงามมากนะครับอ่า แยกไม่ออกนะครับว่าคนไหน ครับต่อไปก็เข้าสู่ภาคนี่น่าจะเป็นภาค น่าเป็นภาคกลางครับนี่ อ่า อ่าใช่ครับใช่แล้ว สวยงามจริงๆนะครับอ่า ครับนี่แบบของยาวนะครับ ก็ศิลปะของภาคกลางครับ นี่นะครับมาจากจังหวัดพัทลุงจังหวัดบ้านผมครับอาจารย์ บ้านคุณณรงค์ดีทั้งนั้นเลยครับตั้งแต่โรงเรียนสตรีเมื่อกี้ครับ โรงเรียนสตรีพัทลุงก็ผมเคยเรียนที่นั่นเหมือนกันนะครับเป็นศิษย์เก่าครับ ของดีมีเยอะนะครับของจังหวัดพัทลุงนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่คือการแสดงนะครับในระบำสี่ภาคนะครับ ชอบใจก็ปรบมือกำลังใจนะครับ ถ่ายภาพ